ดูอะไรนะ แวะดูอะไรนะ
แวะคุยกับป้าแอล
อ๋อนึกว่าแวะดู
นี่ไงมีขนมให้หนูด้วย
ไปเอาของกับพ่อด้วย
นี่ไงขนมหนู
ไทเกอร์
ขนมหนู
จูจี
เอามะม่วงของแม่
เราขอกิน
สมัดูไทเกอร์มันมอง กระดิกหางรอเลยนะเธอ
ไทเกอร์ไม่มีอะไร
ไม่ซื้อขนมมาฝากไทเกอร์บ้าง
เอ้ยจะเอาอะไรฝากอะ
น้องไทเกอร์น้องปัง ไทเกอร์จะกินถุงทำไมเดี๋ยวปตีปะไทเกอร์ขอมือก่อน ขอมือ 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 ขอมือขอมือ
รถจักรยานยางแบนเหรอ
มันเติมแล้วนี่
ถูกแล้ว
เติมได้เหรอ
ไทเกอร์
เติมได้เหรอะโอ้เก่งเว้ย
แม่จับแกหนูนะ
อืมแม่ตักแกะ
ฟันไม่มีจ้ะ เฮ้ยทำไมไม่ใช้อะไรตัดอ่ะ โหฉันหน้าเบี้ยวเลย ได้ยังอืมดูดิไทเกอร์มองแป๊ะทำไมทำอย่างนี้วะ สกปรกไทเกอร์
โอ้มีพริกกัดเกลือด้วย
ชิ้นหนึ่งแปะ ชิ้นนั้นอะมือ เฮ้ย มือเองเปิดไทเกอร์นี่หว่าชึ่งชึ่ง
อื้อหือ
อืมอร่อยว่ะ อืมเขาเอามะม่วงอะไรแช่อะ
อืมดิ
อร่อยอ่ะ ชอบ
ค่ะ
ไม่ได้กด
อืมชอบชอบ
แม่ซื้อนมมาให้หนู
เอาไปเอาไปกินในส้มตำมะม่วง
ใคร?